High on the bench. She tried all her tricks, but could not reach them. In the end, she turned away with the disappointment and comfort herself by saying, "The grapes are sour, not ripe and sweet as I thought." Then she walked away. Moral of the story: Those who cannot achieve their goal often blame the goal for its shortcoming. 土狼和葡萄，二郎看见高高的就是挂着一传成树的黑葡萄，他用尽了各种办法去其中，没能说住那串葡萄。最后，他只望地转真离开那串葡萄的酸不是甜的我น้ำ烂有他最走开了。这个故事告诉我们，没有成功的神来。สุนัขจิ้งจอกกับพวงองุ่น สุนัขจิ้งจอกผู้หิวโหยตัวหนึ่ง เห็นพวงองุ่นแดงสุกห้อยอยู่บนกิ่งสูง มันใช้วิธีการทุกรูปแบบ แต่ก็ไม่สามารถคว้าพวงองุ่นได้ ในที่สุดมันก็หันหลังให้พวงองุ่นด้วยความผิดหวัง และพูดกับตัวเองว่า องุ่นเหล่านั้นเปรี้ยว ไม่ได้หวานฉ่ำอย่างที่ข้าคิด แล้วมันก็เดินจากไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ทำสิ่งใดไม่สำเร็จ มักโทษว่าสิ่งนั้นมีข้อบกพร่อง ที่หนูเลือกความสามารถพิเศษนี้ เพราะหนูอยากให้ทุกๆคนรู้ว่าเด็กเบตงมีความสามารถทางด้านภาษาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะน้องอิ่มเอมนะคะหมายเลขแปดค่ะ ค่ะ